สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐกิจนิว ณ ปัจจุบันประเทศญี่ปุ่นกำลังจะเปิดประเทศและกำลังฟื้นฟูเศรษฐกิจ ช่วงนี้เราจึงขอแนะนำให้ท่านลงทุนกับสกุลเงิน USD JPY เพราะว่ามีโอกาสที่ค่าเงินจะแข็งตัวขึ้น ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ครับ
ได้เวลาทำกำไรแล้วสินะ
ทำกำไรอะไรเหรอเพื่อน
ก็ทำกำไรจาก Forex ไงเพื่อน
Forex นี่เหมือนการพนันรึป่าว
ไม่ใช่เพื่อน Forex ไม่ใช่การพนัน Forex คือตลาดทางการเงินที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในโลก ตลาดการค้าเสรีแลกเปลี่ยนสกุลเงินระหว่างประเทศ โดยการซื้อสัญญาล่วงหน้าในราคาที่ต่ำ แล้วนำไปขายในราคาที่สูงกว่า เพื่อเก็งกำไรส่วนต่างของราคา ปัจจุบันเป็นตลาดออนไลน์ซึ่งเปิดโอกาสให้นักเทรดทำกำไรได้ 24 ชั่วโมง แล้วก็มูลค่าการซื้อขายเนี่ยตั้ง 6.5 ล้านล้านดอลลาร์ต่อวัน ถ้าเราดูกราฟจะเห็นว่าตลาด Forex เนี่ยมีมูลค่าการซื้อขายเยอะกว่าตลาดหุ้นทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก โตเกียว หรือลอนดอน ยังไม่พอนะ ในตลาด Forex เนี่ย คนที่เข้าไปซื้อขายมีใครบ้าง ก็คือรัฐบาล ธนาคารพาณิชย์ โบรกเกอร์ กองทุนต่างๆ บริษัทประกันภัยองค์กร บริษัทการค้าระหว่างประเทศ นักเก็งกำไรรายใหญ่ นักเก็งกำไรรายย่อย และพวกเราน่ะ คือนักเก็งกำไรรายย่อย ข้อดีของ Forex คือ ตลาดเปิด 24 ชั่วโมง สะดวกสบายในการซื้อขายและใช้เงินทุนไม่มากกว่า 10 ดอลลาร์ก็เทรดได้
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง ขอบคุณมากเพื่อน